ตลาดขายเนื้อสดอาหารสดนะคะหมูสดไก่สด เนื้อแพะเนื้อแกะสดสดนะคะ วันนี้พามาตลาดสดตลาดขายพวกเนื้อสดไก่สดหมูสดหรือเนื้อแพะเนื้อแกะสดนี่นะคะ ที่เอเธนส์ประเทศกรีซค่ะ แล้วเดินมาเราก็มาเห็นนี่ค่ะ มีอยู่ร้านหนึ่งเขาทำไว้แบบนี้อธิบายชัดเจนเลยนะคะ อย่างอันแรกนะคะคือแลม เห็นไหมคะ เขาจะแยกส่วนไหนเรียกว่าอะไรนะคะส่วนหัวส่วนขาส่วนคอ ส่วน บ่าส่วนอกอะไรเนี้ยนะคะเขียนบอกชัดเจนเลยค่ะ ต่อมาค่ะหมูนะคะ หมู มีส่วนอะไรบ้างเลยค่ะส่วนหัว ส่วนขา ส่วนท้องอะไรเนี่ยเขาจะแยกชัดเจนเลยนะคะนี่คือหมู ค่ะ ต่อมาคือเนื้อ นะคะคือวัวนี่แหละค่ะวัวก็จะมีบอก ส่วนไหนบ้าง มีส่วนต่างๆเขียนไว้ชัดเจนค่ะ นี่นะคะ วัวก็มีเขียนบอก อันนี้คือส่วนต่างๆของไก่นะคะ ไก่มีอะไรบ้างมีส่วนหัวส่วนคอ ส่วนหลังส่วนหาง <laughs> ดูค่ะส่วนขาส่วนอก ปีกนี่ค่ะ เวลาเราซื้อถ้าอยากได้ส่วนไหนเราก็บอกคนขายเลยค่ะว่าเราอยากได้ส่วนไหนของไก่นะคะ เนี่ยวัวเช่นเดียวกันเราก็บอกว่าเราซื้อส่วนไหน แล้วถ้าคนที่เขาปรุงอาหารเป็นเขาจะรู้ว่าส่วนไหนของวัวเอาไปทำอะไรทานได้บ้างนะคะ เขารู้ค่ะ ส่วนคุณรตีเนี่ยเป็นคนที่ทำอาหารไม่เก่งนะคะก็เลยไม่รู้ค่ะว่าเอาส่วนไหนไปทำอะไรถึงจะอร่อยนะคะแต่คนที่เขาทำอาหารประจำหรือคนที่ขายเนื้อขายพวกเนี้ยเขาจะรู้นะคะว่าเอาส่วนไหนของสัตว์ต่างๆเหล่านี้ไปทำอะไรกินถึงจะอร่อยถ้าจะทำสเต็กเอาส่วนไหนสเต็กส่วนไหน ถ้าจะทำซุปเอาส่วนไหนอะไรประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเข้าไปเดินชมภายในตลาดสดฝั่งนี้กันนะคะ ว่าเขามีอะไรกันบ้าง เด็กค่ะ อันนี้ก็จะเป็นของสด มีไก่สดนะคะ มีไก่สดเนี่ยเขาทำเป็นตู้อย่างเงี้ยเก็บดูดีนะคะ ดูดีแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านอันนี้น่าจะเป็นหมูนะคะ เนี่ยเป็นหมู บางตู้ก็ว่าง ว้าว ดูค่ะมีเนื้อหมูเนื้อวัวแล้วก็มีไก่นะคะ อุ้ยดูร้านนี้ ตัวอะไรเนี่ย แพะแกะหรือเปล่าคะ โอ้ดูค่ะ ไปเดินไปเรื่อยๆนะคะว่าเขาขายอะไรกันบ้าง โอ้ อันนี้อาหารทะเลค่ะ ซีฟู้ดมีหอยมีกุ้งมีปลาเล็กปลาน้อย นี่ ดูเข้าไปด้านในค่ะ อ๋อตรงเนี้ย เป็น สั่งทำอาหารได้เลยมีกุ้งมีหอยมีปลาหมึกใครอยากกินอะไรก็สั่งได้เลยอันนี้เป็นร้านอาหารนะคะ อุ้ยมีปูด้วย มีปลานะคะ อ๋อใครอยากกินสดๆก็นั่งที่ร้านนี้แล้วก็สั่งให้เขาทำให้เลยนะคะ นี่ค่ะมีครัวด้วย มาดูถัดมาค่ะดูไปเรื่อยๆค่ะ ดูไปเรื่อยๆนะคะ ฝั่งนี้ เนื้อวัวเนื้อแพะเนื้อแกะไหมคะ นี่ค่ะ เยอะจริงๆ โอ้เยอะมากเยอะมากเยอะมากนะคะคนท้องถิ่นเนี่ยเขาก็มาเดินตลาดมาซื้ออาหารสดนะคะ เนี่ยร้านนี้ไก่ โอ้ What is it? ฮะ อ๋อ เนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อหมูเนื้อวัวมีหมดนะคะเนื้อไก่ สดสดทั้งนั้น เห็นไหมคะ คนท้องถิ่นเขาก็มาซื้ออาหารซื้อของสดกัน นี่ค่ะ แล้วนักท่องเที่ยวก็มาเดินชมมาเดินถ่ายรูปกันนี่แหละค่ะ นะคะ ตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ ถ้าใครอยากนั่งทานอาหารเขาก็ปรุง ของสดๆนี่แหละค่ะให้ทานนะคะก็มีเมนูติดที่ด้านนอกใครสนใจก็ดูตามนั้น เลยค่ะ ดูนะคะ นี่ค่ะตลาดใหญ่จริงใหญ่มากเลยนะคะ น่าสนใจนะคะตรงนี้เป็นร้านอาหารนะคะ แล้วก็มีอาหารสดๆด้วยว้าว ไม่รู้อะไรบ้างรู้จักแต่ไก่ค่ะตัวเล็กๆตรงนี้เราไม่รู้จักว่าคืออะไรนะคะ ทำไว้น่าทานมากนะคะแล้วก็ดูเขาเก็บในตู้มีกระจกปิด ดูสะอาดสะอ้านค่ะ นะคะ ตลาดดีจริงๆนะคะเราเดินเข้ามาในตลาดสดแห่งนี้นะคะ ก็จะมีร้านขายอาหารสด มีอาหารทะเลสดมีเนื้อพวกเนื้อแพะเนื้อแกะเนื้อวัวเนื้อหมูแล้วก็ไก่นะคะ แล้วก็มีร้านอาหารนี่ค่ะ ใครจะสั่งอาหารทะเลปรุงทำอะไรแบบไหน ก็นั่งตรงนี้เขามีโต๊ะให้นั่งแล้วก็สั่งเลยค่ะอยากทานอะไร อุ้ยอันนี้กั้งหรือเปล่าตัวใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ดูนะคะ กุ้งหอยปูปลามีหมดนะคะ แต่พวกเรายังไม่พักร้านนี้นะคะเดินไปเรื่อยๆก่อนค่ะเราเดินมาถึงตรงนี้นะคะฝั่งโน้นก็จะเป็นร้านขายอาหารสด อย่างเช่นถ้าเทียบกับเมืองไทยก็คือเขียงเนื้อเขียงหมูอะไรประมาณนี้นะคะ ดูค่ะเยอะเลยขาหมูก็มีนะคะ ไปดู ร้านอาหารกันดีกว่านะคะ ของสดเนี่ยเราเป็นนักท่องเที่ยวเราไม่มีที่จะปรุงหรอกค่ะ ไปมาดูนะคะนี่ ร้านอาหารร้านเนี้ยอยู่ในตลาดสดนี่แหละค่ะ ดูด้านหน้าหรือดูรอบนอกของตลาดสด ตรงเนี้ยนะคะ ถนนหนทางบ้านเรือนผู้คนก็มีอยู่แถวเนี้ย แล้วก็ร้านนี้นะคะเป็นพวกเนื้อแปรรูปต่างๆเขาก็ทำเป็นไส้กรอกเป็นซาลามี่เป็นอะไรนี่ค่ะ โอ้ยเยอะเลยนะคะร้านถัดไปก็จะเป็นขายเนื้อวัว นี่ค่ะเดินเข้าไปในตลาด ดูร้านเหล่านี้นะคะ ในตรงนี้ก็เป็นร้านอาหารเช่นกันนะคะ แต่ฝั่งนี้เป็นร้านขายพวก ของชำอะค่ะถ้าเทียบกับเมืองไทยคือร้านขายของชำนะคะ ค่ะหลากหลายชนิดให้เลือกสรร ใครอยากซื้ออะไรซื้อได้เลยนะคะตลาดสดที่กรุงเอเธนส์ประเทศกรีซนะคะ